สวัสดีครับวันนี้ผมมาแบ่งปันความรู้ครับในส่วนของการ ใส่แหวนแล้วก็การจัดเรียงแหวนครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์4จังหวะนะฮะในการจัดเรียงแหวนครับสำหรับของผมครับผมจะจัดเรียงแหวนเป็นรูปตัว Y แบบนี้ครับโดยหันห่างแหวนนะ ตัวนี้ครับ ลงทาง ลูกสูบด้านฝั่งไอเสียครับแล้วก็หัว ตัว Y ครับก็จะอยู่ข้างบนตัว ID นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวไปดูการใส่แหวนกันเลยครับว่ามีวิธีการใส่แหวนยังไงครับ ในการใส่แหวนครับผมจะใส่ตัวแหวน แหวนกวาดน้ำมันก่อนนะครับอันนี้จะเป็นตัวสปริงของแหวนกวาดน้ำมันนะ ผมจะใส่ ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ อันนี้ผมเรียกผิดต้องขออภัยนะครับ ก็สามารถแนะนำได้ชื่อที่มันถูกต้องนะ จากนั้นเราก็ใส่แหวนกวาดน้ำมันตัวข้างล่างนะฮะมันจะมีอยู่2ตัวนะฮะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ผมจะใส่แบบนี้นะครับสำหรับของผม สำหรับที่ผมเคยประกอบ ในจะเกือบทุกคันนะฮะ ใส่เข้าไปครับนี่ครับ ให้อยู่ข้างล่างสุดนะครับ อันนี้ตัวแหวนกวาดน้ำมันตัวที่1นะ ตัวที่2เมื่อกี้เราใส่ตัวที่1ต้องขออภัยนะ อันนี้ตัวที่2ตัวที่1ใส่ไปแล้วนะฮะ ตัวที่1ใส่ไปแล้วในตัวที่2นะครับ ในการจัดเรียงแหวนกวาดน้ำมันครับผมจะให้ห่างกันนะฮะ ตัวหางตัว Y อยู่ตรงนี้นะมันจะไม่อยู่ตรงหางตัว Y นะแต่แหวนสปริงของกวาดน้ำมันจะอยู่ตรงตัว Y นะแต่แหวนกวาดประกบ บนล่างจะอยู่ห่างกึ่งกลางนี่ประมาณสัก1เซนนะฮะที่ผมใส่นะประมาณนะฮะอาจจะไม่ถึงก็ได้นะแต่อย่าให้มันตรงกันครับให้อยู่ระหว่างตัวนี้ก็ได้ครับประมาณนี้ ให้ห่างจาก center ของลูกสูบที่ห่างตัว Y ประมาณ สัก ครึ่งเซนก็ได้นะครับคือประมาณ5มิลก็ได้ 5-10 มิลลิเมตรก็ได้ครับ โอเคต่อไปก็ผมจะใส่แหวน อัดตัวที่2ครับแหวนอัดตัวที่2ก็เป็นตัวดำๆถ้ามีตัวหนังสือก็หันตัวหนังสือข้างบนขึ้นข้างบนนะครับจะมีตัวหนังสืออยู่แถวปากแหวนนี้หากมันไม่มีเราก็ ให้หาดูแหวนอัดตัวดำๆนะครับ มันจะมีรอยสึกหรออยู่ตรงนี้นิดหนึ่งครับสำหรับแหวนเก่าถ้าแหวนใหม่ก็จะดูง่ายให้หันตัวหนังสือขึ้นข้างบนเลยในการใส่ผมก็จะใส่ลักษณะนี้นะครับ ล่องแหวนตัวอัดที่2นะฮะ แล้วก็หัน ครับดึงปากแหวนข้างบนอีกอันหนึ่งนะให้เกยลูกสูบแบบนี้แล้วก็หมุนแบบนี้นะครับ อันแบบนี้จะใส่ง่ายนะฮะ เพื่อลดการหักของแหวนการบิดงอนะฮะใส่ได้แล้ว แล้วก็หมุนปากแหวนไปครับ ไป บนหัวของตัว Y นะฮะให้มันชี้ไปนู่นเลย เนี่ยแบบนี้ ต่อไปก็เป็นแหวนอัดตัวที่1นะฮะแหวนอัดตัวที่1ก็ดูง่ายๆครับมันจะมีตัวขาวๆใสๆ นะครับพอมันมีการชุบแข็งหน้าผิวมามันเป็นแหวนที่ อยู่กับอุณหภูมิที่สูงครับมันก็ต้องมีการชุบแข็งของหน้าผิวของแหวนครับมันจะทนความร้อนทน การเผาไหม้ที่สูงๆได้นะฮะหากเราเอาแหวนอัด ที่ไม่มีการชุบแข็งมันก็ จะมีการสึกหรอที่ไวกว่าฮะสำหรับแหวนอัดนะต้องเอาตัวที่แข็งแรงขึ้นอยู่กับด้านบนนะฮะเพราะตัวที่ด้านบนมันรับความร้อนรับไฟนะฮะที่เกิดจากการเผาไหม้นะมันก็ต้องเป็นแหวนที่มีความแข็งแรงทนทานมากกว่านะต้องใส่ให้ถูก อีกอย่างหนึ่งครับมันจะมีการชลบนะฮะ ด้านบนจะมีการลบคมของมุมของแหวนด้านบนครับเพื่อลบการเสียดสีของกระบอกสูบนะ ที่มันสัมผัสที่มันขึ้นลงมันจะเสียดสีถ้าไม่มีการหากไม่มีการลบคมครับมันจะเร่งการสึกหรอของผนังกระบอกสูบครับมันจะมีการลบคมนิดเล็กน้อยนะฮะ โอเคครับก็ใส่เหมือนแหวนอัดตัวที่2เมื่อกี้เลยครับสำหรับแหวนตัวที่1เนี้ย ครับก็ดันแหวนอีกฝั่งหนึ่งขึ้นบนหัวลูกสูบแล้วก็หมุนแบบนี้ ก็ใส่เข้าไปฮะนี่ครับ แล้วก็หมุนปากแหวนไป ในหัวตัว Y แบบนี้นะฮะจะเรียงเป็นแบบนี้เป็นตัว Y สำหรับ ที่ผมใช้อยู่นะครับหากมันไม่ถูกต้องก็ขออภัยครับหากใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็แนะนำเข้ามาได้ อันนี้วิธีของผมเอง ก็ ไม่ใช่ของผม เป็นวิธีที่ผม เลือกปฏิบัติ ก็มี การใช้กันนมนานแล้วครับผม เลือกวิธีในการ จัด สำหรับในการ ยนต์ที่ผมทำ ที่ผม เลือกใช้อยู่ โอเคครับ